หลายคนก็อยากจะหารายได้เสริมรายได้พิเศษ
ค่ะ
มีหนุ่มอายุ สามสิบห้า ปี ชาวนครพนมคนหนึ่งครับเขาเปิดธุรกิจเปิดรับซื้อจิ้งจก
ค่ะ
แล้วรับซื้อกิโลกรัมละ สามร้อย บาท หมายความว่าตันละ สามแสน นะครับเขาบอกว่ารับซื้อจริงไปรับซื้อถึงบ้านด้วย
อืม
จะเอาไปทำอะไรเอาไปแปรรูปตากแห้ง แล้วก็ขายต่อที่ประเทศจีน เพื่อทำเป็นยาชูกำลังครับ เจ้าของธุรกิจนี้มีชื่อว่านายรุ่งทิวานนเข็มพรมอายุ สามสิบห้า ปีนะครับอยู่ที่หมู่บ้านนาหมากแงวตำบลนาในอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมครับก็พาผู้สื่อข่าวไปเยี่ยมชมโรงงานผลิตแปรรูปอบแห้งจิ้งจกนี่มีเครื่องอบให้ให้เราดูด้วยเปิดออกมาวางกันเป็นแผงๆแบบนี้นะครับสาธิตวิธีการจับจิ้งจกเพื่อให้ได้ตัวที่สมบูรณ์ด้วยนะเขาบอกว่าเวลาการอบแห้งส่งออกเนี่ยต้องเป็นจิ้งจกที่สภาพสมบูรณ์เท่านั้น
ค่ะ
ราคามันถึงจะดีถ้าเกิดหางคงหางขาดขาขาดอะไรเงี้ยขายไม่ดีนะฮะราคามันจะถูกลงเขาบอกว่าสนนราคารับซื้อเนี่ยที่กิโลกรัมละสามร้อยบาทหรือว่าตันละ
อืม
สามแสน บาทเฉลี่ยตกตัวหนึ่งเนี่ยประมาณห้าสิบสตางค์ถึง หนึ่งหมื่น บาทถึงหนึ่งบาทนะครับขออภัย คุณรุ่งทิวาเล่าว่าเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยเขาไปทำงานที่ประเทศไต้หวันแล้วก็ไปรู้จักกับพ่อค้าคนจีนและชาวไต้หวันมีการรับซื้อตุ๊กแกไส้เดือนปลิงตากแห้งส่งไปขายเป็นยาชูกำลังที่ประเทศจีนเขาก็เลยปิ๊งไอเดียครับว่านี่แหละถ้าเกิดกลับมาอยู่บ้านมาอยู่ที่ไทยแล้วเดี๋ยวจะมาทำเป็นอาชีพสร้างรายได้แล้วเป็นการช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกงานขาดรายได้ในยุคโควิดระบาดก็เลยเลือกเอาอาชีพซื้อจิ้งจกมาอบแห้งขายเพราะถือเป็นอาชีพที่ยังไม่มีใครทำโดยจิ้งจกที่ได้มานะครับเขาจะเอามาน็อกน้ำให้ตายก่อนแล้วก็เข้าเครื่องอบแห้งเพื่อไม่ให้เน่าเสียก่อนจะนำไปบรรจุถุงพลาสติกแล้วก็ส่งต่อไปขายที่ประเทศจีนซึ่งจะมีพ่อค้ามารับซื้อถึงในกิโลกรัมละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ค่ะ โอ้ สูงนะคะ
เออรับซื้อจากคนไทยสามร้อยบาทอบแห้งแปรรูปปุ๊บส่งขายต่อได้กิโลละพันนี่แต่ถ้าเกิดหางขาดตัวไม่สมบูรณ์ที่ผมบอกไปราคามันจะร่วงลงเหลือกิโลละแปดร้อยบาทเท่านั้นครับ
อืม ค่ะ
แรกๆตอนนี้ที่ผมมีอยู่มัน เดือนละสอง สองตันกว่าที่ที่แน่ๆใช่ครับ
ออเดอร์อะ อ๋อออเดอร์เดือนละสองตัน
แล้วก็มีเมื่อวานมีพี่ชิปปิ้งคนหนึ่งเขาขอไปไต้หวันขอเดือนละตันผมก็เปิดรับซื้อทั่วไปครับ
อืม
โลละสามร้อยบาทครับก็เป็นจิ้งจกทั่วไปนี่แหละครับ ธรรมดาทั่วไปตามบ้านตามอะไรแต่ไม่ใช่ว่าลูกมันจะเล็กเล็กเล็กเกินเนี่ยลูกเกิดใหม่ไม่เอา
ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เกี่ยว
แต่ถ้าหางขาดก็ไปเกรดหนึ่งเกรดบี
เขาบอกส่งเอาไปทำอะไรพี่
เห็นว่าเขาไปทำยาครับ
ทำยานะ
ครับแต่ยาอะไรผมก็ไม่ไม่แน่ใจ คนจีนเขากิน
อ๋อแต่
น่าจะเป็นยาชูกำลังหรือยารักษาโรคอะไรสักอย่างนะ
เป็นหลัก อ๋อเป็นหลักนะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเขาคงสกัดไปไป แต่ละส่วนแต่ละส่วนไป
คุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะเกิดคำถามนะครับว่ากินจิ้งจกเนี่ยมันช่วยอะไร
อืม
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามกับนายเหลือหัดรสาอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี เป็นชาวบ้านในชุมชนครับ เขาเล่าว่าชาวอีสานเนี่ยเชื่อว่าจิ้งจกมีสรรพคุณเป็นยาชูกำลัง แก้โรคซางและตานขโมยในเด็ก เวลาที่กินเนี่ยบางคนก็จะกินเป็นตัวกินสดๆเข้าไปเลย หรือบางคนก็จะสับให้มันละเอียดทำเป็นแหนมก็ได้เหมือนกันครับ
อืม
ยาสมุนไพรครับ
อ๋อมันเป็นยาอย่าง
ยาแก้โรคตานขโมย เด็กท้องปุ้งนะ
อ๋อ
ท้องปุ้งปุ้ง
อ่าตาลขโมย
หน้าเหลืองเหลืองตีนเหลืองมือเหลือง
ครับ
กินข้าวบะแซบกระจองงอแง
อ๋อ
ผู้ชายก็คือกันผู้ใหญ่คือกันเขาว่าเป็นเป็นธาตุลมธาตุอย่างนี้มัน มันกินข้าวบะแซบก็ใส่ตัวนี้แหละก็จะ
เป็นยา
ได้หลายๆมาฟักส้มนะ
แค่เป็นยาชูกำลังบ่
ครับ
กินสดเลยบ่
เออกินสดไว้แดกเข้าไปเลย
โอ้กินไปนั้นเลยบ่
เออ
เป็นยาเลยเขาเป็นยาบ่
เป็นยาเออ เป็นยา
แล้วก็เอาไปฝักบ่ได้เป็นพัดพัดทอดอย่างบ่ได้เพศ
บอกินสดๆ
นี่กินสดๆเข้าไปเลยคุณเฟรนช์ฟราย
ไม่ไหวค่ะ
อืม
กินสดๆโอ
ไม่ไหวเลยเสียงอ่อนเลย
เอ้ อกลัวเป็นกลัวกลัวจิ้งจกไหม
ไม่ไม่ค่อยกลัวแต่ว่าให้กินสดๆก็ไม่ไหวนะเออ
ก็ไม่ไหวเนาะ แล้วจริงๆมันอันตรายด้วยเพราะว่าอะไรครับคุณผู้ชมทางการแพทย์เนี่ยเขาระบุว่าการรับประทานสัตว์ทุกชนิดสุกๆดิบๆอาจจะทำให้ติดเชื้อได้นะครับอาจจะทำให้เราท้องเสียอุจจาระร่วงแล้วสัตว์ที่กินเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดมันมีพยาธิก็จะเข้าไปสะสมในร่างกายก่อให้เกิดโรคทางเดินอาหารโรคทางเดินหายใจได้เหมือนกันแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรรับประทานการกินจิ้งจกเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีการรับรองด้านสรรพคุณอย่างถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ